สวัสดีครับคลิปสั้นนะครับ แนวทางแม่น้ำหนึ่งประจำวันที่ 8 ตุลาคม 2563 นะครับ ฮานอยวันนี้นะครับ 3 กับ 9 นะครับ ฟัน 3 นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ตัวเน้นนะครับ 39 นะครับ 09 ตัวเจาะนะครับ 43 นะครับ 04 94 30 และเลขเบิ้ลนะครับ 99 โอ้ท่านเห็นกันชัดเจนนะครับ เลข3ตัวนะครับ4ชุด แม่น้ำหนึ่งให้กะแตก3ตัวเลยนะครับ 390 340 349และ049นะครับ มาดูลาวกันบ้างนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ที่ผลออก ประมาณ 2 ทุ่ม เกือบครึ่งนะฮะ เขียนพัฒนาด้วยนะครับ เพราะว่าหวยลาวก็มี เยอะเหลือเกินนะฮะ แม่น้ำหนึ่ง ให้1กับ6นะครับ และฟัน6นะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เลขฟันเจาะนะครับ 14นะครับ 07 46 96 58นะครับ 45ลาวพัฒนา แม่น้ำหนึ่งไม่ได้ให้3ตัวนะครับก็ มีแค่ เลขฟันนะครับ แอดก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ